สวัสดีครับทุกคน
พลายสินทบ
สวัสดีตอนเย็นนี้ก็มีกิจกรรม
อันนี้พลายศักดิ์สิรินะครับ
จากทางหลวงพ่ออลงกตนะครับมามอบถุงยังชีพมามอบมาเลี้ยงช้างนะครับ
ศักดิ์สิริพลายศักดิ์สิริ เราก็เชียงใหม่
ที่หมู่บ้านช้างศูนย์การศึกษาแห่งนี้นะครับ
ทางบนสาย
ไปชมบรรยากาศใกล้ๆกันครับผม
สาธุสาธุ
นี่ครับช้างทั้งหมดในโครงการนะครับ
อันนี้พลายสินทรัพย์พลายสินทรัพย์
80เชือกนะครับ ก็ วนๆเข้ามารับ
พลายสินทรัพย์
มาพรมน้ำมนต์ก่อน
สาธุสาธุ
นี่ครับน้องนโมมาครับน้องนโม โอ้ทาแป้ง มีอยู่เชือกเดียวที่ทาแป้งนะครับ
นะครับ ทางมิวสิกแล้วก็ผู้สมใจนะครับ
<laughs> น้องนโมนโม นี่ครับน้องนโมมาแล้วครับ
ผู้สมใจช้างของท่านรอง
มากับพี่ควานนะครับ
นะครับ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอทำไมน้ำหูตลอดไหมขอหน่อย
ช้าง
น้องนโมไปแล้วนะครับ
ลิซอ
ยังมีอีกหลายเชือกเลยนะฮะ
แล้วก็ท่านทองใบ บัวขาวนะครับ
ตอนนี้
ส่วนช้างแท็กซี่
ทางด้านพระเดชพระคุณหลวงพ่ออลงกตนะครับ ก็ มีความเมตตานะครับ ชาวช้างครับ ก็มามอบ ข้าวสารอาหารแห้งให้นะฮะ ก็ ให้ชาวช้างได้นำไปใช้ ในครัวเรือนนะครับ
ครบแล้วจะรวมกลุ่มถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปโขลงช้างใหญ่โขลงช้างใหญ่นะครับรับน้ำมนต์ครบแล้วถ่ายรูปกลุ่มโขลงช้างใหญ่
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
โอ้เอ็งวิ่งนี่แบบนี้ เข้ายืนประจำกองสับปะรดเลยก็ได้นะครับนะฮะแล้วก็จะได้ถ่ายรูปรวมกันครับ
น้องโตโต้ครับน้องโตโต้
ยืนที่กองสับปะรดเลยครับเรียนเชิญครับจะได้ไม่เข้าใกล้กันเกินนะครับช้าง
มาทุกเชือกครับมีทั้งอาหารช้างอาหารคนครับวันนี้
ช้าง ช้างทั้งหมดถ่ายรูปดีมนต์รับน้ำมนต์โอ้รับน้ำมนต์ยังไม่ครบใช่ไหมรับน้ำมนต์แล้วกองตัวโน้นช่วยกันหน่อยช่วยใช้โทรโข่งหน่อยนะครับ เข้าที่กองสับปะรดหันหน้ามาทางนี้นะครับจะได้ถ่ายรูปร่วมกับหลวงพ่อหลวงปู่และสายบุญนะครับ
อีกเยอะเลยนะครับ อีกเยอะเลย มาแล้วครับ คุณยายทองคำก็มานะครับคุณยายทองคำ
ครับเชิญครับเชิญ ถ่ายรูปก่อนเนาะถ่ายรูปก่อนเนาะอย่าเพิ่งกลับเนาะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปที่กองสับปะรดก่อน
อีกติงลี่ครับติงลี่
เข้าประจำกองสับปะรดหันหน้ามานี่อ้าว หันหน้ามานี่เลยหันหน้ามา
น้ำเพชรน้ำเพชรขอเสียงหน่อย
หันหน้ามาทางที่หมุน
น้ำเพชรครับหน่อยสิ
อ้าว ยืนกินไปด้วยยืน ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นระเบียบไม่เป็นไรขอให้ยืน
ใส่กำลังเกี้ยวอยู่
ขอให้แถวหน้าได้หันหน้ามาหาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อจะ
โอ้ ดาราประจำศูนย์ก็มาครับผม
ได้ยืนถ่ายรูปด้วยนะครับเป็นมงคลอย่างสูง
คุณพี่เปิ้ลนั่นเองนะครับ โอ้โหนี่ครับช้างชลานะครับช้างชลา
ครับช้างกำลังวนก็กองสับปะรดร่วมถ่ายรูปเป็นหมู่เป็นโขงใหญ่
โน่นครับกองสับปะรดอยู่ทางนู้นนะครับผม
โขงใหญ่ไม่แพ้งานช้างนะครับเนี่ยไม่แพ้สนามช้างนะครับ
ทั้ง 80 กองนะฮะ
งานช้างนะฮะนี่ก็เกือบร้อยแล้วนะครับบริเวณตรงนี้เป็นจุด ลานซ้อมก่อนไปงานช้างด้วยนะครับจุดนี้เพราะฉะนั้นรับได้ขนาดนี้แหละนะครับตัวใหญ่ๆ
เรามาแจกให้ช้างทุกเชือกนะครับ นี่ครับอาหารช้างนะครับอาหารช้างก็มีนะครับส่วนนี้ก็มอบให้ครอบครัวควานช้างนะครับ เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็จะเป็น จะมอบให้ครอบครัวควานช้างทั้งหมดเลย
โอเค ครับ ช้างอีกตัวหนึ่งอยู่ที่กองสับปะรดแล้วนะครับ
ครับผม
อ้าวแม่ลูกสุดท้ายปิดท้ายแม่ลูกสุดท้ายปิดท้าย รับน้ำมนต์ รับน้ำมนต์ รับน้ำมนต์อ๋อไม่ใช่แม่ลูกสิ <laughs> ไม่ใช่แม่ลูกสิ ครับผม เสร็จแล้วก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อยืนด้านหน้าช้าง ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อที่หน้าช้างพร้อมด้วยสายบุญทั้งหมดนะครับ
นี่นะครับ
ครับ ยืนก็ได้นะครับหรือจะเอาเก้าอี้มาตามก็ได้นะครับ เชิญสายบุญสายบุญคณะสายบุญเดินเชิญครับเรียนเชิญครับผม เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับด้านหน้าช้างเลยครับ เรียนเชิญสายบุญทุกท่านเลยนะครับได้ร่วมถ่ายรูปกับหลวงพ่อนะครับ และโขงช้างนะครับ ได้แสงที่สวยสดงดงามหันหน้ามาทางทิศเหนือ
หลวงพ่ออลงกตนะครับก็ยืนถ่ายรูปกับ
หันหน้าหาองค์ช้างสามเสียน
ช้างทุกเชือกนะครับตอนนี้ โอเคครับทุกคน
อ้าวลูกศิษย์นะครับศิษยานุศิษย์สายบุญจิตอาสา
โอเคนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ
จิตอาสา
ต้องขอตัวก่อนนะครับทุกคน
ศิษยานุศิษย์จิตอาสาร่วมถ่ายรูปกับหลวงพ่อเข้ากล้องกับหลวงพ่ออลงกต
ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่รับชมและสนับสนุนนะครับผม
นะครับผู้ที่มีเมตตาสูงส่ง
โอเคบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม
อ้าวเชิญได้หมดเลยพี่น้องเราก็เหมือนกันคนไหนที่รับถุงยังชีพแล้วก็มาร่วมถ่ายรูปได้
ประมาณนี้ครับบรรยากาศนะครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เชิญเชิญเชิญ เชิญครับเชิญครับเชิญ